ก็เป็นครับ
สวัสดีครับผม พี่กบมันติดหรือยังพี่กบ
ติดแล้วครับ
โอ้
ผมผมจะแล้วครับ มีอีกหลายครับ
เสียจุนต้องรุ่นนี้เลยอุ้ยตกใจ
โอ้
สตาร์ทบ่ติดอีกแล้ว
เลยสั่น
ต้องมาพึ่งอาจารย์อำนวยอีกแล้ว
ต้องมาพึ่งพึ่งอันนี้นี่เนี่ย เลืออาเตียเอาอะไรมาซี่ซัวตา
ตาอยู่หารอบว่ารถมันบ่ติดพะนะ
คอยสตาร์ทอยู่หารอบมันบ่ติดเพราะว่าเอานี่จำน่ะแม่นบ่ล่ะ
อืม
เอ้าปกติมันก็ชึมเลยแม่นบ่
บ่เพิ่น เพิ่นบ่เข้าใจนะว่า
โอ้ยโอ้ย เขาคือ
แกก็บ่อยากดังครับ
มันเขานอนอยู่บ่
บัดนี้เอ้ามันคือเงียบแท้
เนี่ย
เออ
สตาร์ทมันคือเงียบ
จักสื่อมาอย่างเนาะ อันนี้ให้สองปีว่าท่านเลยครับอยู่เอาไปใส่กบห้าพลขั้นปะ ปะ
รถรถรถกินก๋วยเตี๋ยวผมตอนนี้ ขี่
รถกินก๋วยเตี๋ยว
ขี่ไปฮอดนี่ <laughs> ขี่ไปฮอดร้านก๋วยจั๊บนี่ครับนี่
อันนี้สตาร์ทสตาร์ทติดไหม
ปิด
ขอดูข้างใน
อันนี้ขี่เรื่อยๆอยู่
ขี่อะไรเจ้าคน มีโอ้สี่คน แบตเตอรี่สิบสองโวลต์
จอยเอาไปไปเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวซะ
สตาร์ทอยู่หารอบว่ารถบ่ติดครับ
อ่ะ
เอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแหม่
เออ
ยังจอดไปก็
เอาไปเบิ่งทางผุดก่อน พอ โอ้โห งานใหญ่มากครับ โอ้ย เนี่ยเสามันพอมัน อ๋อ อลังการมากครับ คลิปที่สิบเก้าครับ ยิ่งใหญ่มากครับ
โอแมนเก็บนี่แล้วเนี่ย
นั่งตายอยู่หันละ
ท้ายเลี้ยวเมื่อกี้นะ
ฮะ
ท้ายเลี้ยวเมื่อกี้นี่ของกระทอดเนาะ
เออ
นี่ไม่เก็บที่กระถินได้ท้ายเวทีต่อไป
เอาเท่าไหร่
เออเอาอันนี้
เอาเท่าไหร่
สาวบาทนี่ละ
หากินหากินแน่นี่บ่ซุมื้อนี่ อึดอยากปานนั้นติ
อืดนี่นี่เดี๋ยวมันเก็บแล้วเนี่ย
บอกแล้วอย่าลงทุนหลาย นี่ผู้เสือเดี๋ยว
เฝ้าโปรโมทลำเพิ่นโชว์ให้มันได้ ปีหน้าให้มันได้สองร้อยงาน
เดี๋ยว นี่เสือนอนกินเขานั่งอยู่นี่
เออเซ่ปิดงวดฟอร์จูเนอร์
ปิด ฟอร์จูเนอร์แล้วครับ
แมน
เดี๋ยวจะออกมาใหม่แล้ว
ปีนี้แล้วเฮ็ดหยังแล้วปิดไฟจุนอแล้วก็นา
เดี๋ยว
ที่บ้านแพงเนี่ย
สนามกีฬาอีกที่มันแพงนี่
ซื้ออีกแล้วครับ
ซื้อ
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 อีกแล้วครับ
แล้วเนี่ยซื้อแล้ว
อีกนะครับ พอเห็นแล้วพอเห็นแล้ว
เออ
ค่อยค่อยไป search เบิ่งอยู่ในเน็ตเนาะ
มันเป็นคอนเทนต์
อำนาจอำนาจกับลำพันธ์เอิ่น
เดี๋ยว
เอิ่น ยึดพื้นที่นี่เหมือนอะไรเนี่ย
แมน คู่แข่งอนุทินครับ
เออ คุณเดียว
หลังนั่นซื้อบ่ทันได้ซื้อหลังห่างกันต้นมะขามน่ะเพิ่นก็สิขายไปที่นี่แถบนี่ไม่ตั้งแต่
อนุทินบ้าน อนุทินบ้านหนองเหนือนี่ครับ
ไทยเฮียนนี่เด้
เอา อ่
เออ
หลังมองมองสนามกีฬาเด็กหน่อยอยู่เป็นบ่
า อ่า
แล้วกับปูอหยังก่อน
โอ้ปวด
ปูโพด
อ่า
ถัดไปเฮียนหลังที่ว่าเพิ่นตายหันกับปูโพดถัดไปกับไอ้นาดเลี้ยงเฮียนหลังเดียวอยู่ตรงกลางตอนนี้เพิ่นบ่ได้ขายถัด
อ่า
บ้านเลี้ยนไทยสิ
ไปกับแม่นบอดเป็นบอดบ้านเลี้ยงไทยน่ะซื้อแล้วเด้
คือแล้ว
บ่
อ่าแต่ว่าเจ้านา
เลี้ยงเฮียนหลังข้างบ้านเลี้ยงไทยหม่องถมทีใหม่ๆนั่นเขาเจ้าบ่ขายนี่
เออ
อ๋อ
คันขายนั่นก็แม่นไอ้นาดสิไปซื้ออยู่หั่น
ปาด
เว็บที่ได้ตรวจสอบอยู่ไหนจะตรวจสอบ
ตรวจสอบเลย
ได้ตรวจสอบอยู่
บัญชีม้าหรือเปล่า
มันสิมา
ขี่ม้าหรือเปล่า
<laughs> บัญชีควายแล้วแบบใช้บัญชีควายแล้วอะ
ไม่บอกบอกดีว่า บอกว่าจะโพสต์จะโพสต์ว่าแต่คอนเทนต์ก็ยังไม่เห็นได้อุบัติอุบัติ
เออ เอ
ไปไหนเออ
๊ะ
มันบ่ได้ดอกมันต้องเนาะมันเป็นความภาคภูมิใจ
โอ้โหจังไรส่งมาตั้งหลายปีความภาคภูมิใจไหมเออเอาไปไปอีว่าคนเดียวว่าท่านว่า
แมน มันเป็นความภาคภูมิใจได้ป่า มันเป็นความภาคภูมิใจได้
แม่นแล้ว
เลี้ยงบ่เหรอ
เลี้ยงมาแล้วฉัน
เสียนุ่นแห่งนาแลล่ะ เสียนุ่นจะหนาจะดำลงเด้
ดำตัวน้อยเครียดหลายเนาะเห็นเลยเนี่ย นั้นได้ออกงานเถอะบู
เครียดจังได้เดี๋ยวก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่
เออ
เมื่อบ้านก็ต้อนรับสมาชิกใหม่เอามึงซื้อลงไปเจ้าของว่ะ
มาซื้อจากไหนวะครับมันมันมันมี รถแก้ของอีกจังไหน
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ เมื่อเมื่อนี่เมื่อบ้านก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่อยู่
เออพอได้เหรียญสองเหรียญพอได้เติมค่างวดรถเราป่ะเออเอ็ดไปด้วยเนาะ
โอ้ย จังเหรียญก็
เหรียญสองเหรียญ พอได้ค่าสูบลมรถก็ยังดีด้วย
อ่า ไปเก็บไป
เออสูบไปไม่ได้เจริญไปนานละ
โอ้ยเจริญเจริญอันคลิปที่สิบเก่าได้นี่อวยพรขอแน่
เออ โอ้ยพี่น้องเบิ่งคักเบิ่งแน่ เบิ่งไปเรื่อยๆที่ละ
บ่ เพิ่นบ่เบิ่งกระทายได้สันนัดกับเพิ่นแล้วไหม
เออ โอ้ยเพิ่นว่างเพิ่นเข้าไปเบิ่งคือเอาล่ะ
ทุกเซนี่ทุกเครื่องชั่วโมงบ่
ฮะ
ทุกเครื่องชั่วโมง
ทุกครึ่งชั่วโมง
เจ้าก็เฉลี่ยบางทีออกมาจากมุ้ง
อ่าเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบห้านาที
คลิปนี้สิหลายกว่าหมู่แน่มื้อนี้
อ่า แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
คลิปนี้นี่ปังกว่าหมู่คลิปนี้คิดได้
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเก้าชั่วโมง
ตีให้รถบ่ต่ำกว่า
อ่า
สามหมื่น คลิปนี้
อันนี้คลิปที่เท่าไหร่ก่อนเนี่ย
เพราะว่า ฮะสิบเก้า
สิบเก้าหาร เก้า ชั่วโมงละสองคลิปอ่ะ
อ่า
เครื่องชั่วโมงต่อคลิป
มันมีแนวทาง
เออ
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนี่ทายลงไป
ไก่เขาลือตั้งลือตั้งคู่มือรถแบบกัน
แมน เจ้าหน่อยไปตั้งอีกสี่หาคลิปสินี่
แต่ว่าผมว่ายินดีต้อนรับสมาชิกเลยคนกดเลยดีกันที่ไม่ได้ไม่ได้ซื้อรถทุกมือหรอป่ะ
แมนเขา บอกเขาก็ไปยืนเทียบรถคันนั้นเทียบรถคันนี้ตัว เขาเอาคอนเทนต์แต่ว่าป้าเนี่ยของจริงนะของแท้
<laughs> อันนี้ของจริงนี่ของแท้เนี่ย
ป้าอำนาจถึงกับต้องจะซื้อบ้านแพงทั้งหมด
เออ
นี่คอนเทนต์คอย ป้าอำนาจถึงกับจะซื้อ
ยึด
บ้านแพงทั้งหมด
ยึดแล้วนะหรือว่า
อืม
ป้าอำนาจจะยึดบ้านแพงทั้งหมดจริงเหรอคุณน่ะ
อืม
เสียนนท์หน้าแล่ลงแล่ลงเลย
<laughs>
อ่ะพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วไปกินตำหงไปเข้าตำหง
ไปไป ไปเขาเขาแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด อ๋อ รถ รถออกได้ปะ
เฮาสิไปออกยังไงบัดนี้
เออ
แล้วเฮาก็ต้องไปตั้งเวทีอีกไหมครับ
เออ ให้เพิ่นยกออกตัว คลิปที่สิบเก้านะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ